น้องน้องทำอะไร น้องอะไรเป็นอะไรลูก เป็นแมวถุงนะลูก เป็นแมวอยู่ในถุง <laughs> น่ารักจังเลย งอนอะไรแม่ลูกงอนอะไร แม่ว่าให้เลยงอนมาแอบในถุงดูลูกหน่อย อือหือน่ารักจังเลยใครเนี่ยทั้งดื้อทั้งซนไปไหนลูก ไปไหนจะเอแม่ก่อน จะเอก่อน จะเอแม่ก่อนลูก เข้าถุงอีก เข้าถุงอีกเหมือนเดิมลูกนะ น้อง น้องเป็นไรไปดูใครมาบ้านเราเยอะแยะเลย ใครมาบ้านเรา ไปดูสิหน้าบ้านเนี่ยใครมาบ้านเราเยอะแยะเลย ไม่ไปไม่ไปเลยลูก นะไม่ไป <laughs> ชอบถุง น้องชอบอยู่ในถุง โอ้โห น้องหลับไปแล้วน้องหลับไปแล้วนอนหลับในถุงเลย นอนหลับในถุงเลย พี่บีมาดูน้องสิน้องหลับแล้วเนี่ย น้องหลับในถุงมาดูสิ ดูสิ พี่บี จะเอน้องเลย พี่บีแกล้งน้องไงลูก น้องจะนอนน้องจะนอน พี่บีทำอะไร พี่บีแกล้งน้อง น้องจะนอนอย่ามาแกล้งน้องบอกสิ น้องจะนอนในถุง น้องจะนอนในถุง